มาแล้วครับผมเครื่องพ่นยาเบากว่านะครับผมแล้วก็ แรงนะครับ แล้วก็ราคาถูกมากนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องพ่นยาตั้งพื้นนะครับ รุ่น 2 จังหวะนะครับ มีรุ่นปกตินะครับ ปกติคืออะไรปั๊มมีเนียมนะครับ ทุกอย่างคือธรรมดาหมดเลยนะครับผมเริ่มต้นนะครับสาย 10 เมตรนะ2,190 พร้อมใช้เลยนะครับแกรุ่นเทพนะครับเทพยังไงปั๊มนะครับเป็นปั๊มทองเหลืองนะครับปั๊มทองเหลืองเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มหม้อลมมานะครับถ้ารุ่นปกติจะไม่มีหม้อลมเห็นไหมเพิ่มหม้อลมแรงดันเข้ามานะครับทำให้แรงดันคงที่แล้วก็เพิ่มความแรงของตัวปั๊มเข้าไปนะครับ หรือเราเรียกว่ารุ่นเทพนั่นเองนะครับแล้วก็ดูตัวชุดสตาร์ทนะครับนี่ชุดสตาร์ทก็มาเป็นรุ่นดึงเบานะครับผมนะตัวรุ่นเทพเนี่ยก็ไม่แพงนะครับนะพร้อมสาย 10 เมตรสายดูดอะไรพร้อมใช้เลย 2,590 อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นเทพกันว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ
รวยแล้ว รวยแล้ว
แรงอยู่นะ โอเคครับ